สวัสดีค่ะเครื่องบิน สวัสดีค่ะเครื่องบินเร็ว
สวัสดีค่ะ
เครื่องบิน
ก็มิน มันเผ็ด
<laughs> มันเผ็ดอะไร ได้อะไรกิน อ้ำเลย กินข้าวมันด้วยสิ
เนี่ย
กินข้าวมันด้วย
เผ็ด เผ็ด
อะไรพี่หยังก็เผ็ด เผ็ดก็เอาไว้ ไม่ต้องกิน กินอันนี้ค่อยไม่เผ็ด
เอาน้ำ
ไปละ อีโดมันยังไม่ตื่นใช่ไหมอีโดนะ ฮะ อีโดตื่นหรือยัง
ยังไม่ถึงมันนอน
มันทำอะไรนะ
มันนอน
มันนอน เผ็ดเพิ่นวะซูชิอีหยังเผ็ดวะ ใส่รสอะไรทำไมถึงเผ็ด เออสุดเพิ่น
ยายรสพริกไม่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดโอ้ยมึงเนี่ยมีตอนพริกอยู่ ไปเบิ้ง กินเสร็จได้ยัง
เค็ม
เสร็จแล้วมาล้างมือด้วยไหมมาล้างมือด้วยเนี่ยมา
อย่าเอาชูมาอ่ะ
ย่าย่าจะจงชาติไทย ไปกินต่อเดี๋ยวกินอันมันเผ็ด กินอันมันไม่ไม่เผ็ด
น้ำมันเผ็ดอยู่
อืม
ย่าโคตรเผ็ดมาก
โคตรเผ็ดมาก
อะไร
ชีสมันนั่น
เอาฟันไหนที่มันไม่มีพริกก็กินสิ มันจะมาโคตรเผ็ดอย่างนี้นี่
โคตรเผ็ดมากคนว่าเอออันนั้นอันนั้นแหละไม่เผ็ดนะ
เพราะตัวเองเลือกเอาเนาะ
อย่าใส่เยอะนะมันจะเค็ม ชูชิบุเด้ฝรั่งเพิ่นโอ้ญี่ปุ่น ผิวผิวก็ผิวญี่ปุ่นใช่ไหม
เป็นผ้าไหมช้างให้
อืมเป็นพ่อใหม่สั่งให้เอาไปเล่นอยู่ใส่ละบัน อิหยังเฮ็ดอิหยังทางนี่ ทำอะไร
หมูเขา
หุงข้าว
มันมีเม็ดหญ้าต้องเก็บให้เขาบ้านนอก
มันเกี่ยวกันพอบ่ในเมืองก็จะมีคือกันนั่นแหละ
อ๋อเขาซื้อเขาก็คัดแล้วเนาะ
อีโดมันอีโดมันยังไม่ตื่นใช่ไหม
เห็นจักเม็ดหญ้าจักหินลงสีแล้ว
อีโดยังไม่ตื่น ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยู่ข้างบนสิ อยู่ข้างบนนอน
เออ ไม่ต้องไปปลุกมันมันจะด่า โดนกระเปียกกลางหลังเห็นไหมไอโดมันตีตรงไหนนะ
ข้างหลัง
มันตีข้างหลัง ตีตรงไหน <laughs> พี่เบิ่งครัวห้องครับพี่ครัวห้อง อยากกินนี่ยังเกาะพัดเสียไงจี
ผัดซีอิ๊ว
มันกวากทอดไข่ห้องตายไว้ไว้อยู่ เนี่ย เปื้อนหมดมึงดูอีโดมันทำมันเปื้อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ตัวทำ
มดมันก็จะมาทีนี้
ไอ้ตัวทำมันเปื้อน
อืมทอดไข่ให้วิลล่านั่นแหละ
กูแต่ทำไม่เปื้อนหรอก
อืม ไปไปกิน ไปกิน ไปล้างถ้วยให้ย่าก่อน สวยจักมือนั่น
โอ้ยจักมือยังกับมือว่านมือหนึ่ง
บ่ ได้หน่อยหยุดบ่
กูก็ล้างอยู่ชั่วมืออยู่เนาะว่านกูก็ล้างยามมื้อแลง
นอนเต็มอิ่มละเมินล้างถ้วยดีกว่า เวลากินเสร็จแล้วไปล้างถ้วยช่วยด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจโอเค
อะไรเป็นปี
ฮ้อน
ปิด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 ขับจะไปแล้วใครไม่ไปก็อยู่นี่
ที่มา ไอดอลมันตีหนู
ตีตรงไหน
มึงตัวมึงต่อเลยวิลล่าน่ะ
หนูย่า
ตีตรงไหน
เขาว่ามึงตอแหล
ตีตรงไหนมันตีตรงไหน
อยากกินนมย่า
มันตีตรงไหนไอ้ดูนะ
เอออะถ้ากูตีกูตีตรงไหน
ที่ข้างหลัง
ตีข้างหลัง
เก็บอันก็ยากมากแล้วไว้
มันอยากได้
เออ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 
โอ้
ใครจะไปยกมือขึ้น
น้อง
หนูหนูชื่ออะไร
น้องวีล่า
น้องวิลล่า น้องวิลล่าดากดำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ตามหรอก
อืม เฮ็ดยัง ยังหน้าบอก
ฮ้อนแล้ว
ไป
โมแต่งฮ้อน
ไป
ไปแต่งในรถ
ลาไปเอารถไปละ
ไปไปเอารถไปเอารถไปทำไป
ไปได้ไหม
คุณลิน
ลิง
มา ขี่ตัวแรงไป
ย่ามาไหมย่า
พี่จะไปล็อกก่อน แล้วแต่
ให้พี่โดไปด้วยไหม
แล้วแต่มึงเหรอ
ฮะ
ย่าจะมาไหมย่า
โอ้ยย่าจะรออยู่นี่ไปเอารถ
ให้พี่โดไปด้วยไหม
ไปด้วย
ให้มันไปด้วยไหม ไหนบอกมันตีให้มันไปด้วยอยู่เหรอ
อย่าเพิ่งไปก่อนให้มาลบมาเอารถใคร
เอารถพ่อใหม่ไป
แฮมแฮมหนูอยากอยู่กับย่าแฮม
เออเอออยู่นี่แหละสันไปผู้เดียวก็ได้จ้ะ
ไปอ่ะ
มิลาจะนั่งไหน นั่งหน้าหรือนั่งหลัง
ย่า ด้านหน้า
นั่งหน้าโอ้ยบอกรู้จักทางไหม รู้จักทางเราจะนั่งหน้าน่ะ
ทาง
เอาไปทำไมผ้าเน่าน่ะ มันจะเปื้อนมันจะเปื้อนมันถือขี้ดินนะ
มา สีดอกมันจะเอาสี
ผีหลอกมันจะเอาผ้าบ่มาขึ้นรถ ตายขึ้นไป
พวกกันนะ
เอาไว้หนึ่งก็ลึกเอาไว้ไหน
เอางานให้ เอาเอาเอา
เลขออกอะไรบอกเลขหน่อย บอกเลขก่อนเร็ว เลขออกอะไร เลขออกอะไร เลขออกอะไรจะพาไปเล่นเครื่อง
เลขศูนย์
ศูนย์กับอะไร
ศูนย์สองสี่
โอ้ศูนย์สองสี่ ไม่เคยถูกสักทีตั้งแต่เกิดมาบอกเลขไม่เคยถูกเลย
บ้านเคยถือหลายงวดนี่
อะไรจะพาไปเล่นเครื่อง
ยาบ่ถือ
ศูนย์กับอะไรวู้บ่ถึงจะเทีย
หือ
โอ้ศูนย์สองสี่
เนี่ยมีคนในรถน่ะ
ไม่เคยถูกสักทีตั้งแต่เกิดมาบอกเลขไม่เคยถูกเลย
บ่มี
น้ำเปล่าด้วยนะ
บอกอะไรจะพาไปเล่นเครื่อง พูดอะไรพูดอะไร ไป ไปกันดีกว่า พร้อมยัง ได้ยังไงเลย
โทรศัพท์ขนม
<laughs>
นั่งทาร้านก็ปากว่างอยู่ตัว
อะไร
ไอ้ย่ามันนั่งข้างได้แต่มันยาก
โว้ย
ผู้ใดที่อยากนั่งกับเจ้าเหรอ
ถ้าถ้าเป็นรถพอมึงกูว่าถึงนักยา
ไอ้ย่ามันนั่งกับ
อีหลี กูจะปีแล้วนี่
อยากแล้ว
กูว่าถึงได้เยอะ
ไป
จะให้ย่ามันนั่งกับวิลล่า
ไม่ได้ไปกดเปิดหน่อย
ไม่ได้
สมาชิกของเรานะครับ สมาชิกของเรา มีใครบ้าง อันนี้ชื่ออะไร เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงมานิชิดาพนิช
เพื่อนน่ะ
เด็กหญิงมณีธิดาโอ้ยซื้อนี่หยาดย่อยเยิ่ม
อืมงามคักดิวันคัก
เด็กหญิงมณีธิดาพี่นิด
มานี่ยัง
มณีธิดา
มานี่ดำบ่
มณีดำบ่
ซื้อแบบโอ๊ย
เดี๋ยวเฮ้ยสั้นเฮ้ยสั้นมณีนินบ่มณีนิน นินก็ดำเหมือนกัน
ไม่ต้องเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวถ้าไปเบิ้งคาเฟ่เครื่องบินครับน่าจะเฮ็ดเบิดหลายร้อยล้านอยู่ครับ
ไอ้โน่ก็เด็กหญิง
ไปเอาเดินทางครับ
มา
เด็กหญิงมานิชิดา
เด็กหญิงมณีธิดา
อยู่ไหนเครื่องบิน ไหนเครื่องบิน
มันติดต้นไม้ไง
สวัสดีเครื่องบินได้ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเครื่องบิน สวัสดีค่ะเครื่องบินเร็ว
สวัสดีค่ะ
เครื่องบิน
ก็มิน
<laughs> โอ้มีพนักงานด้วยครับ
เปิดประตู
เข้าไปได้บ่นี่ มีหมองจอดบ่เนี่ยถามบนด้วยมิละถามบนด้วยมีหมองจอดบ่
เข้าไปได้ปะ มาเที่ยวซื้อ มันหาหมองจอดยากทีแล้ว
<laughs> ไปหาที่จอดทั้งนั้น
ฝากข้างก็จอดได้อยู่สัตว์
อันนี้มีรถออกอยู่
ไอ้กระชุ่มพัก
เชิญ คุณหญิง
กินมันนมมันจะได้ถือไปน้ำ
ถือไปโหลด
หอนมันใหญ่เลยเตี้ย
สุดไหมมาเที่ยวอย่างที่ขี่ไล่คือคนแต่
คือแบบแก้ทิ้งมันมันงาม
ฮะ
ชุด
ระวังมันตะลูด
ชุดมันเปื้อนชุดมันเปื้อน
โอ้
มันจะตะลูดถือรถเขาซะ ใจเย็นๆใจเย็นๆรอยากก่อนไม่มีตังค์นะเราเนี่ย มีตังค์ไหม ไหนตังค์เอาตังค์มา ไหนตังค์เอาตังค์มา
ไม่มีปัง
ไม่มีตังค์จะไปยังไง ไม่มีตังค์ก็บอกเลขให้มันถูกก่อนเร็วๆเลขออกอะไร
เออ
เลขออกอะไร
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
อ่าหาศูนย์มันออกไปแล้ว เอาเลขไหม
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
โอ้ยมันออกไปแล้วค่อยพูด โอเคครับ บางกอก
นี่
ไปไปเดิน
ไปเลยไปเลย
<laughs> ไปยัง ว่า ก็ติดยังเลย พาเข้าไปดูข้างในครับ นี่คือข้างหน้านะครับแล้วก็เดินเข้ามา
ว้าว เนี่ย
มันมีแดด
คนเยอะครับวันนี้วันหยุด โอ้ ตอนมายังเป็นก้อนหินซื่อๆได้เนาะนี่แม่นบ่ ไหนเครื่องบิน
นู่นสไลเดอร์
ว้าวจะได้จ้า
อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
สุดบอมาเปลี่ยนบัน
เปียกบ่
ไว้เจ้านั้นก็เฮียอะไรไข่ย่อยแล้วก็ดำแล้วก็ยังระบาด เริ่มคือพอสุดว่า
ควรนะ สวัสดีเครื่องบินหรือยัง
บอกสวัสดีคนมาสวัสดี
บอก สวัสดีเครื่องบินเร็วไปยังบ่
นั่นยาตู่ก็มีเยอะขึ้นแล้วเป็นหล่อตามเลย
นี่ยังเครื่องเล่นบ่
ถ้าได้เดินก็มีแบบนี้โอ้
ใจเย็นใจเย็น ยืนสิ
อันนี้เอานี่เอานี่
นี่อะไร
สูงเท่าไหร่แล้ว ร้อยร้อยสิบ ร้อยสิบ
ให้มันเกิดยัง
เอาอย่าง อันอันอันคุกกี้บ่มีกาแฟบ่มีเดี๋ยวบ่
ค่ะคุกกี้ไม่ใส่กาแฟแล้วก็
ครับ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 
ลูกค้ากี่ท่านแล้วก็อันนี้
ชาไทยชาไทย
ช็อกโกแลต
มาสวนอาหารหรือว่าคาเฟ่คะ
ช็อกโกแลตปั่น
อันนี้อันนี้อันนี้ชาไทยเฉย
ซื้อซื้อบัตรแล้วก็จะได้น้ำ
ขนม
เด็กสูงไม่เกินร้อยสี่สิบเข้าฟรี
โอ้เด็กๆเต็มเลย
มา
ไปเวลาเดิน
แต่ว่า
เปลี่ยนอะไร
สแกนสแกน
ไปเข้าไป
จะคนนี่เข้าไปเวิร์ดเลยบ่
เข้าไปแล้วเข้าไป เออเดี๋ยวเขาไปอ้อมไป เขาย้ายใหม่แล้วทำใหม่
อะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ย
ของงานนะบ้านบอลบ้านบอล
บ้านบน
พวน
เฮ็ดใหม่แล้ว
จากเปียกเด้ออีแม่จะฟ้าไปเรียนเด้อ
อันนี้ก็มาใหม่อีกแล้ว
อะไรมันเปียก
เขาทำใหม่แล้ว
อะไรนี่บ่
เขาทำใหม่แล้ว แต่ก่อนไม่ได้มีเก้าอี้นั่ง
อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย
ห้องเด็กเล่น
ห้องเด็กเล่น
ดีเด
ดีเด
เออก็ดูมา
โอ้โหนะ
เออเดี๋ยวค่อยเล่น ไปเดินทางโน้นก่อน อ่ะไปเอาไปหันไป เรื่องไหน
เอาอย่าง
นี่ยกขยงไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันค่อยเอา
ไปด้วยกันก่อนเลยเขากลับมา
ค่อยมาเล่นไปเอาน้ำก่อนไม่กินน้ำหรือไง
ไปเอาน้ำก่อนค่อยกลับมา
จ้างบัตรเนี่ยบัตรจ้างบัตรเนี่ย
สาม
โอโดก็สองร้อยบ่
เออ
โอ้บางกอกก็สองร้อยเลยเหรอ โอ้ย
โอริโอปั่นช็อกโกแลตปั่นชาไทยเย็น
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นได้เล่นแน่นอนแหละ เครื่องบิน เครื่องบินทำไมมันมันอะไรนั่นขึ้นเห็นไหมเนี่ย
มันลุก
เครื่องบินเครื่องบินมันมีผักเห็นไหม สวัสดีเครื่องบินอีกครั้งสิ สวัสดี
ยัง เออเนี่ยอันนี้กูกู
จักรยานผมเลย ยูเซเอายูเซน้ำนี่ เอาทั้งเครื่องคุณบ่ โอ้ ไปสัน มีรถด้วยครับมีรถด้วย มีรถพร้อมว่ามีรถอันนั้นรถอันนั้นก็ชี้ได้ป่ะนั่น
พี่ได้เบิดเออห้าร้อยป่ะ
แต่ว่ามันกัดจะเพลง
อันนั้นว่านะเว้ยโอ้ถ่ายมา <laughs> ผมมีเงิน
นี่อันนี้ห้าร้อย
ไปเข้าไปยังไงเนี่ย
พี่ได้สองรอบ
มันไม่อยากเข้าไป
สามรอบแบบนั้นสองร้อย นี่ห้าร้อย
อันนี้คือไปเอาน้ำนะครับ
ยก
ไปเอาน้ำไปเอาอะไร อืม มันอย่างละต้นยังไงเนี่ย
ก็จะรีดน้ำ
อหย่าง
เดี๋ยวอย่าไปจับมันนะเผื่อมันคัน
โกกันอีกก็มาใหม่
วนนะจริงแหละอยากเล่นของเล่นละบ่ อยากเล่นแรงไหม
ไปเลือกขนมก่อนข้างบนแล้วค่อยลงมา
ไปเอาขนมก่อน ไม่เอา
ก็อยู่นี่ซะงั้นน่ะก็ไม่ต้องขึ้นไป
ไป
เดี๋ยวไป
ไปเลือกขนมแล้วลงมาเลยไม่ได้อยู่นาน
มันคือเอาขนมเฉยๆเขาให้เอาไม่งั้นเขาไม่ให้เล่น ไป
ไม่เอาไม่ได้เขาให้เอา
ไม่เอาไม่ได้เขาให้เอา ไป คนแบบเยอะครับ คนอย่างเยอะโอ้กูแหงยานความสูงอยู่
เนี่ย
รอบๆครับ วิวดี
เนี่ยกลับไปทาง
ลมเย็นวีวี อะไร ว้าวไม่
ขนมกันเลยเดี๋ยวกูเลือกเลยถ้าขนมน่ะเรื่องไหน
เลือกก็เลือกตัว
เป็นรักษาการนะมึง
บอกด้วยมึงรักษาการน้องเด้อ เอาไปเบิ่งน้องมันสิตก
ไปฝ่อมันมันสิตก
เอามันไหมพี่
คนไรครับ
ฮะ คนหลายตัวเนาะ
มึงก็จะไปใส่หมวกใส่ลูก
ฮะ ไปเป็นกัปตันบ่ ไปเป็นกาแฟขนมเลยล่ามานี่มาเลือกขนมเร็วๆ
ก็ไม่อยากกินขนม
อะไรนะ
ไม่อยากกินขนม
ไม่อยากกินขนมนะกินอะไร กินกาแฟบ่
อร่อยวะ
อืมพนักงานเขาเจ้า ไอ้ยังนี่ อันนี้คือยังนี่ เดี๋ยวจะเขาจะหยิบบ่
อ๋อที่กี้เขาให้หยิบเอาดิ
บ่
เออจริงเหมือนเขาจัดกล่อง
เอาอะไร
เอาอะไรวิล่า
มียินใส่
ของส่วนอาหารต่างหาก เอาเหรออันนี้ด้วยเหรอ
ก็อันนั้นก็ได้ค่ะอันนี้ของอาหาร
กาแฟครับกาแฟ ถ่ายรูปไหม
ขนมไปเลือกเอา โด
สักอัน
เลือกขนมทางนู้นทางนู้น
สักอัน
ออเดอร์เครื่องดื่มด้านนี้เลยค่ะ
ทางนี้ทางนี้เลือกเอาชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
แล้วก็อะไรอีกเอาไหม ส้มให้อันนึง
บอแล้วแต่เอาเราเอาที่ของ
ใส่ใส่เบิ้งอันนี้ อันนี้อันนี้เขาจะว่าในการแล้วเนาะมันจะห้องมั้ย
เวลานำเลยของ ช็อกโกแลตเอาไหม
ในการนะ
ช็อกโกแลตเอาไหม
แล้วแต่
มันขมไม่ต้องเอาเนาะ
เดี๋ยวแต่มากอันนี้ก็เอาเลยเนาะ
อีวินันดิ
เวลา
ซูชิก็ได้
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ก็เอาซูชิ
เอาซูชิก็เอาตัว มันจะกินมันจะกินซูชิบ่อีนี่
เอาซูชิเอาซูชิ
เอาไหมล่ะ จับเอา เอาหนึ่ง
ไม่ได้จักอันได้สามอันบ่
สามอัน
โอ้ไรเนี่ย
เอาอะไร
เก่าซูชิยักสองอันก็ได้จ้ะ
อืม
เอาไหมโดเรื่องไหมเวลาเอาไหนคือกันมั้งนี่
บอบอบอคือดิ
บ่คืออย่างเดียวคือกันเบิดนี่
มันอยู่นะ
แมนคือกันเบิด คล้ายๆกัน
ไม่กินอ่ะ
ไม่กิน
ไม่กิน ไปกินอะไรกินนมเนี่ยบ่
เอาขนมเลยล่ะ
เอาเอาเอาบักโดมที่กินอย่างกินซูชิบ่
อืม
เจ้า
กินกินนั่นก็เอาเลย
เอา
นี่กันนึงขนมสองเนาะ
เอา ฮะ เอาเอาเอานี่ละ เอาของไปห้องวะ ของของใครลองเนี่ย
ของไทย
หยิบน้ำหยิบขนมแล้วก็ รอน้ำนะครับแล้วก็กลับไปเล่นของเล่น เด็กๆเล่นของเล่น เล่นหมักสมไม่เป็น
ครับผมครับ
ทำอะไร ดูดั้งอ่ะเอาเอาดั้งมาโชว์หน่อยเร็ว ดั้งแมบมาโชว์หน่อยเร็ว อันนี้ก็กวนน้องน้องก็แย่ อย่ากวนพี่โดอย่ากวนตัว
ไม่รู้อยากกวน
น่า มานี่มานั่งอยู่ซื่อนี่เร็ว นั่งนั่ง
ปิดได้ครับแต่เขาไม่ให้ปิดครับ
บรรยากาศด้านนอกครับ
ปิดได้ครับความจริงปิดได้แต่นี้เขาไม่ให้ปิดครับ
ไป ได้เวลาลงแล้วได้ของแล้ว โอ้ไปเบิ้งอันนี้กันนะ ดูเครื่องบินครับ โอ้มีกัปตันน้อยขับอยู่ เครื่องบินปลอดภัยแล้วมีกัปตัน